I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I
โอ้อยู่ผมเอ็มวดอนทีวีเกมมิ่งครับอยู่ผมเอ็มวดอนนะครับวันนี้ก็จะมา cast Resident Evil part ที่สิบสามนะครับเอ่อจริงๆแล้วผมอะ ตั้งใจจะ cast ไปแพท cast part ที่สิบสามเนี่ย ไป สองรอบ กะว่าตอนแรกจะ cast แค่ครั้งเดียวนะครับแต่อยู่ดีๆมันก็เลยเอ่อเสียงมันไม่ค่อยดีแล้วก็เฟรมมันก็ตกผมก็เลยหยุดไปก่อนเพราะไม่สบายนั่นเองนะครับดูจากเสียงก็อันนี้ก็ยังไม่ค่อยหายดีมากนะครับ โอเคครับก็จะมาแล้วครับก็ขอโทษด้วยสำหรับที่มัน ช้าในการลงคลิปโดยมีคลิป หลังๆนี้ก็เป็น เอ่อของ Emulator นะครับวันนี้ก็จะมาเลยนะครับมาเล่นกันเลยนะครับก็ ตอนที่เอสลีนั้นถูกจับตัวไปลีออมก็ต้องตามหาเพื่อช่วยมันมานั่นเองครับโดย ตรงนี้เราก็จะเจอตัวประหลาดนั่นเองครับแค่ไปสองรอบแล้ว เจอเบื่อแล้วด้วย ผมไม่สนใจครับมันไปมันวิ่งมา มันก็มันก็เจอก็เจอแล้วนี่ก็โอ้ย เกือบตายไปครับ แย่แย่พ่อมึงอีสัตว์ เรียบร้อยครับไปเลย อ่าอยู่กับผมนี่ไม่ต้องกลัวครับ อ่าตรงนี้มีไหม อ้าว ไม่มีอ่ะมีดิมันต้องมีดิผมอ่าเล่นครั้งนี้มันต้องมีนั่นไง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  นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไง นั่นไง นี่อ้าวเฮ้ย อาจจะ อ่าพอดีว่า ไม่ใช่อ้าว ยิงมั่วไม่เสือกโดน ไหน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  อ้าวไม่อยู่แล้วเหรอ เด็กว่ะแม่งกาก ทำกูแสบเหรอ ทำกูแสบเหรอโอเคครับเราไปกันต่อเลย โอ้แม่งไม่ได้เล่นนานครับนี่ฝีมือตกเลย เฮ้ยอะไรวิบวิบอะเยี่ยมครับลูกกระสุนพก แล้วก็ลูกกระสุนลายนัดเพราะเป็นอะไรที่อนาถมากครับถ้าเกิดไม่มีลูกกระสุนลายนัดนั่นเอง โอเคไปต่อเลยโดยเปิดประตูห้องนี้ไปครับ เออก็จะเจอที่เดิม ไอ้เหี้ยนี่เองไอ้เหี้ยนี่เองครับก็สับหน้าไปทีนึงแล้วก็แล้วก็ไปสับตรงท้องไปอีกทีครับ อุ้ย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 หายหายหายอุ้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 ย มึงทะลึ่งเหรอครับอืมเดี๋ยวนี้เล่นกับพี่เหรอฮะเดี๋ยวนี้กล้าหือเหรอฮะ แต่ก่อนนี้นั่งเงียบนั้นตัวเอง อืมพอดีว่าที่บ้านไม่ได้เคร่งเรื่องมารยาทครับอุ้ยโอ้โหหัวขาด อะไรวะลีออน เลือดก็มีออกตั้งเยอะนะครับแต่หัวขาดแดงไม่รู้ หรือว่ามันชอบตุ๋ยอะตบหน้าเมงอย่างเงี้ยครับตบหัวไปทีขาดเลย อ่ามันไม่นี่ว่าครับเมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยครับ เยี่ยมมาตรงนี้ใหม่สัตว์ มาลังเก็บไป เชียเอ้ยกระสุนพกดีกว่าครับเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่อันมันจะดีมากครับ อ่าไป ไป ไม่สนใจกูไม่สนใจกูไม่สนใจไม่สนใจครับ ไม่ต้องสนใจมัน รักจริงต้องยิงไข่อ้าว อืม ตาย เรียบร้อยครับ แล้วก็วิ่งเดินหน้าไปต่อครับ เยี่ยมได้ปืนด้วยครับ ตรงนี้ครับแนะนำให้เป็นระเบิดดีกว่า เพราะว่าผมตั้งใจไว้อย่างนี้ตั้งแต่ตรงเมื่อกี้แล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว พุ่งเด เรียบร้อยครับ ช็อกเลย เด็กอ่ะ ไกลลับไปครับ เยี่ยม เยี่ยมหุยได้บูด้วยตอนนี้ได้บูครับ ดีมากดีมากเลยอ่าจังหวะนี้ให้เรายิงพวกมันก่อนดีกว่าไหมผมว่านะยิงพวกมันก่อน ยิงพวกมันก่อน ยิงพวกมันก่อนยิงพวกมันก่อน เอ้ยเราได้คลิกไปทีนึงเอาไปตายเลยลีออนอ้าว ไปแล้ว เฮ้ยอะไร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 อี เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นที่อะไร คือสำลักสำลัก เอ้ยเอ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมที่ทวันครับถุยนั่นเพลง เดี๋ยววะ ไอ้เหี้ยเสียงไม่น่ากลัววะไม่มีแล้วแหละ ไป เยี่ยม ที่บ้านไม่ได้เข่งเรื่องมารยาทในการโดของนะครับ เยี่ยมไปเถอะไปอีก เยี่ยมอันนี้อะไรอ่ะ เพื่ออุ้ยมาอีกแล้ว ลูอิสโอ้โหกูไม่อยากจะรู้เรื่องของมึงเลยลูอิส ลูอิสเหรอวิเชอร่าไม่รู้จักเว้ย เคอร่าอะไรไม่โหขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจลมใจลมใจลมไอ้ตัวเหี้ยนี่ไอ้ตัวเหี้ยนี่เอ้ยตัวเหี้ยนี่เอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนไม่มีไม่อ้าวสัตว์แม่งหนีไม่ได้เฮ้ย ไม่สนใจครับ มาแล้วมาอีกแล้วมาแล้ว มาอีกแล้ว อ่าจังหวะนี้ให้เราใช้กลดีกว่า จังหวะนี้ครับ แม็กซี่ลิงลุกขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ หันมาปุ๊บเจออยู่กูยิงกลับ สัตว์ตายทันที แม่งโดนลูกถ่ายพอดีครับ เยี่ยมได้กรีนอายมา สองตาเม็ดลูกตาของไอเด็กเคียนี่ นะไอไอไก่นี่ ไหน ไม่มี ไอออนก็ นี่ที่บ้านไม่ได้เข่งมารยาทนะ ก็เลยโดของมานี่ลูกซอง กระสุนช็อตกันเปิด เยี่ยม น้ำลดแล้ว นี่น้ำน้ำลดมดกินป่า น้ำลดมดกินป่า เฮ้ยลงมาดิลงมาดิไอ้เหี้ยลงมาดิ ลงมาแล้วลงมาแล้วอย่าเออ rider kick rider kick แล้วตั้งการ์ดแล้วตั้งยิง ตายไหมตายไหม รักจริงต้องยิงที่ไข่นะ ไม่เหรอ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  เหี้ยยิงทิ้งหมด เยี่ยมกระสุน โอเคครับเรามา combine นี่กันดีกว่า ดวงตาเลสอ่าอ่าเฮ้ยกูขาดเลสเหรอ เฮียได้บูแม่งขาดเลสไอสัตว์เอ้ย เราไปกันต่อเลย part นี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่ามีธุระนิดหน่อย อีอ้าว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  มาเยอะมาเยอะไอตัวนี้ไม่ได้กินกูหรอกอ้าว เฮียแม่งไม่ได้วะอุ้ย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 จะโอ้โห อย่างนี้มึงถุยน้ำลายใส่กูเหรอ แม่งบ้านไม่เข่งมันอะไรเรื่องมารยาทด้วยไงวะสัส เยี่ยมได้ไหมยังวะ ได้ตาแดงแดงไหมเยี่ยม โอเคครับเรียบร้อย ภารกิจลุล่วงทีมของคุณได้รับชัยชนะเรียบร้อยแล้วครับอ้าว ตรงนี้มีของเก็บไม่มีไอสัตว์เอ้ยมึงจะวางทำยี่เหรอ เฮ้ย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  หมดอีกอ้าวหมดตายพอดี ไป เดี๋ยวเอาปวดขี้นะครับ พัก โอ้ยพักนี้ปวดขี้จังเลย เดี๋ยวนี้ ปวดบ่อยมากเลยโอเคไปขึ้นดีกว่า อืมไอ้สัส ตรงนี้ครับง่ายๆครับ อย่าไปเครียดมันวิ่ง กระโดด วิ่งเรียบร้อยครับ เสร็จแค่นี้เองง่ายๆครับ easy easy เลย ขึ้นมาบนดีกว่า เราไม่ต้องสนใจกับสิ่งรอบข้างครับ ไปสนใจอะไรมันนะ สนใจอะไร เยี่ยมโอ้โหแม่ง ไป ไปกันเลย แนะนำนะครับว่าตรงนี้ถ้าเกิด ใครมีลูกกระสุนเอ้ยใครมีนี่มันจะมีอ่า ชาวร็อกครับกำลัง อ่าทำการ กำลังตั้งวงไงวะ ตั้งวงกูกูก็ เอาละครับตอนนี้ เราอยู่ในรายการ ระเบิดคนนั่นเองนะครับจะระเบิดระเบิดคน คว้างระเบิดแล้ว โอ้โห เงิบครับ เรียบร้อยครับภารกิจลุล่วง เยี่ยม ตรงนี้ก็จะมีของให้เราเก็บเยอะแยะเลย เยี่ยม ยอดเดี๋ยว เราไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากครับ ชาวล็อกมันก็ อ้าว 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 ยังรอดเหรอ จะหนีไปไหน มาจับผู้ร้ายเว้ย เอ้ย อ้าว เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ จังหวะนี้ให้หยิบระเบิดแฟลชขึ้นมาครับ แล้วก็คว้างขึ้นไปครับ คว้างระเบิดแล้ว เรียบร้อยครับ เพราะว่าตัวผู้นี้ครับแพ้ระเบิดแฟลชนั่นเอง ก็จะขอแนะนำให้ทุกคนนั้นใช้ระเบิดแฟลชนะครับ เพราะว่าเป็นการดีมากครับ สมมติว่า สมมุติว่าเจอพวกแบบศัตรูหัว เอ่อ งูหัวอะไรเงี้ยเยอะ อ่า ให้ใช้ระเบิดครับ เป็นการดีที่สุด โอเค ตรงนี้ก็ง่ายๆครับ ให้กระโดด ทั้งหมดสามรอบ เอ้ย สองรอบ นะครับ ให้ตรงนี้กระโดดไปจังหวะนี้ครับ ปึ๊บ รอจังหวะปล่อยนะครับ แล้วก็กระโดดไปเลย ปึ๊บ โอเค หมุนมาทางซ้ายครับ ก็จะมีของให้เราเก็บอีกด้วย โอเคครับ ไปทาง แล้วก็ตรงไปทางที่เรามาเมื่อกี้อีกนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเจอบุคคลโง่อีกแล้ว ยืนอยู่ ก็ไม่ต้องสนใจมัน โง่รวม ก็จังหวะนี้ให้กระโดด ฟุบ เรียบร้อยครับ หันทางซ้ายมือครับ จะมีกล่อง ในนี้ก็จะมี ก็จะมีหน้ากากนี้นี่เองนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจมัน เปิดประตูไป เปิด เรียบร้อยครับ เปิดเรียบร้อยแล้ว ไป เราก็ จบละ ปึ๊บ ขอจบ part อ่า Resident Evil นะครับ part ที่ เอ่อ part ที่ สิบสาม ไว้เพียงเท่านี้ครับ See you again yesterday ก็เจอปืนครับ